ไม่ว่าใครจะมาด่า หรือมาว่าอะไรก็ตาม สิ่งที่เราควรจะรักษาคือใจ อย่าให้เป็นทุกข์กับคำพูดของคนอื่น ไม่ว่าใครจะมาทำอะไรก็ตาม สิ่งที่เราควรจะรักษาคือใจ อย่าให้เป็นทุกข์กับการกระทำของคนอื่น ไม่ว่าจะต้องเสียเงินมากเท่าไหร่ก็ตาม สิ่งที่เราควรจะรักษาคือใจ อย่าให้เป็นทุกข์กับการเสียเงิน ไม่ว่าบ้าน รถ ที่ดิน และทรัพย์สินอื่นๆ จะเสียหายมากแค่ไหนก็ตาม สิ่งที่เราควรจะรักษาคือใจ อย่าไปเป็นทุกข์กับสิ่งเหล่านั้น ไม่ว่าใครจะเจ็บหรือจะตายก็ตาม สิ่งที่เราควรจะรักษาคือใจ อย่าให้เป็นทุกข์กับเขา ไม่ว่าร่างกายของตนจะเป็นอะไรก็ตาม สิ่งที่เราควรจะรักษาคือใจ อย่าให้ไปทุกข์กับมัน เมื่อใจของเราไม่ทุกข์กับสิ่งใด ใจนั้นย่อมสงบ แต่คนเราทุกวันนี้ มัวแต่ห่วงเงิน ห่วงบ้าน ห่วงรถ ห่วงที่ดิน ห่วงชื่อเสียงเกียรติยศศักดิ์ศรี ห่วงลูก ห่วงหลาน ห่วงคนที่เรารัก และห่วงร่างกายของตน จนใจของเราเป็นทุกข์ จะมีสักกี่คนที่เป็นห่วงจิตใจของตนมากกว่าสิ่งอื่น เพราะเราไม่เห็นความสำคัญของใจ และเห็นสิ่งอื่นสำคัญกว่าใจ สุดท้ายเราก็ทุกข์ใจจนตาย สำหรับบุคคลที่ต้องการพ้นทุกข์ ไม่ว่าใครจะมาพูดอะไร หรือมาทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเงิน ทอง บ้าน รถ ที่ดิน และคนที่เรารัก รวมถึงร่างกายของตน สิ่งที่เราจะรักษาอย่างเดียวคือ รักษาใจให้เป็นปกติอยู่ตลอดเวลา ส่วนสิ่งอื่นๆ เราจะปล่อยมันเป็นไปตามกรรม แล้วใจของเราก็จะพ้นจากทุกข์ทั้งปวง